สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ ผมเล็ก LAK นะครับ วันนี้ก็ผมเนี่ย มาคนเดียวทุกคนก็จะไปดูสมิงพระที่ผมเนี่ยกับเพื่อนเสือและเจนชัยเนี่ยได้จับมาไว้นะทุกคนก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงมั่ง เมื่อวานเนี่ยผมก็มากับน้องต้นกล้านะ ก็วันนี้น้องต้นกล้าไม่ได้มาด้วยทุกคน วันนี้นะผมเนี่ยจะเอาน้ำนะครับ น้ำมนต์นะไปหลอกให้มันกินอีกครั้งนะทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยลงไปดูกันด้านล่างเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะ ไปกันเลยทุกคน ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ผมเนี่ยนะ ไปกัน ไปทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยลงไปด้านล่างดีกว่า เหมือนว่าใกล้จะถึงแล้วนะ ไม่รู้ว่ามันอยู่หรืออีกหรือเปล่าหรือ มีคนมาปล่อยมันหรือเปล่านะทุกคน เฮ้ย
พี่พี่ช่วยช่วยผมด้วย
ไหน
ช่วยด้วยพี่
มาทำอะไรกัน
มันจับเพื่อนผมไปพี่
เฮ้ย ทุกคนทุกคน เฮ้ย เพลอเพลอปะจ๊ะ อุ้ยอุ้ย ตัวมันจับเด็กมานะ
อะไรกัน
มาทำอะไรกัน ฮะ
มาดูน้ำ
มันเล่นน้ำเหรอ ที่ล่างยามาอีกนะ ตรงเนี้ย ทน น้องเนี่ยเหมือนว่าจะโดนสมิง หลอกล่อไปโดนจับนะ เขาเรียกเหรอ เขาเรียกไปใช่ไหมเมื่อกี้ โหแล้วกลับบ้านเลยอะ โดนจับนานยัง
นะครับ
นานแล้วเหรอ เฮ้ย ดีนะมันไม่ให้น้องเขาเนี่ย ปลดเชือกให้นะทุกคน งวบเดินกลับบ้านไปแล้ว สงสัยจะกลัวมากเลยนะ นี่น้ำมันต์นะทุกคน อังเธอเออ เฮ้ย ทำอะไรวะ เหมือนมันจะไม่กินนะทุกคน เฮ้ย แล้วมันถอดใส่สินทิ้งแล้วอะ เอ้า เนี่ยทุกคนใส่สินที่เพื่อนเสือเนี่ยมัดให้เมื่อวานนะ
อยู่มือ
แล้วก็เสื้อด้วยนะทุกคนที่ผมเนี่ยให้มันใส่นะ มันถอดทิ้งไว้ไหนก็ไม่รู้นะ น้องสองคนเมื่อกี้ก็รีบเดินกลับเลยนะทุกคน น่าจะกลัวมาก ไปไหนนุมลีเขาแหละ เยลอง เดี๋ยวเพิ่งพูดเซอร์ โอ้จับเด็กมานะทุกคน เหมือนว่าเด็กเนี่ยจะมาเล่นน้ำแล้วก็ มันเนี่ยจะเรียกเด็กนะทุกคนดีนะเด็กเนี่ยไม่ปลดเชือกให้มันนะ เนี่ยสายสิญจน์นี่มันดึงออกเลยอะทุกคนดูดิ ขาดเลยอะ เฮ้ยเฮ้ย โห หรือว่ามันได้กินพวกอะไรข้าวพวกอะไรเนี่ยมันแรงเยอะขึ้นนะทุกคนเมื่อวานเนี่ยมันอยู่นิ่งมาก แรงมันน่าจะเยอะขึ้นนะ แต่ผมเนี่ยจะเอาน้ำมนต์ให้มันนะทุกคน โอ้ดูมันโยนน้ำมนต์มา ทิ้งไกลมากเหมือนมันจะรู้แล้วด้วย เมื่อวานเนี่ย ดีนะ เราเนี่ยไม่หลงกลมันนะทุกคน เหมือนว่ามันจะอยู่นิ่งๆแบบว่า นิ่งเลยนะทุกคน มันจะทำให้เราเนี่ยหลงกลนะ อังอัง เฮ้ย โห มันโยนขึ้นมานะ ก็น้ำมนต์นี้นะครับผมเนี่ยกรอกมาใส่ขวดนะทุกคน เอฟ ซี เนี่ยส่งมาให้นะ
อยู่มือ
เหมือนเขาจะไม่กินนะเขาบอกอย่างเงี้ยทุกคน โยนลงไปข้างล่างนู่นเลยอะ เดี๋ยวสเวลเมียสเวลเมีย
โอ้ย ชโย
ฮะ
ผมองชโย
เหมือนเขาจะกินเนื้อนะทุกคน เหมือนเขาจะกินเนื้อนะ เขาเนี่ยขอกินเนื้อใหญ่แล้ว ก็ เมื่อเช้าเนี่ยผมเอาข้าวมาให้เนี่ยไม่รู้ว่าเขาได้กินหรือเปล่า หรือว่าโยนทิ้งไปแล้วนะทุกคน หุย โห ทำไมมาวันนี้มันถึงดุขึ้นนะ เมื่อวานเนี่ยมันนิ่งมากเลยนะ เหมือนว่ามันไม่ตอบโต้เลยนะเมื่อวานเนี่ย หรือแรงหรือมันกินพวกข้าวพวกอะไรเนี่ยแรงมันเยอะขึ้นนะ มันก็เลยแบบดุขึ้นนะทุกคน เชือกเนี่ยมันก็ไม่กล้าปลดนะ เพราะว่าน้องต้นมันเนี่ยท่องคาถาอะไรไว้นะทุกคน เขาไปอยู่ข้างในแล้ว อุ้ยโหมันโดนได้ผมอะ เนี่ยทุกคน เฮ้ย ทุกคนเหมือนว่าเด็กเนี่ยจะมาเล่นน้ำแถวนี้เยอะมากเลยนะ นู่นครับทุกคน มีเด็กมาเล่นน้ำด้วยครับ สองคนนะ ก็ต้องเตือนน้องๆด้วย ดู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  นู่นทุกคน สมิงก็อยู่ในนี้นะ ก็ต้องคอยเตือนเตือนน้องๆนะทุกคนเพราะว่า เดี๋ยวมันจะหลงกลสมิงได้แล้วก็ต้องห้ามพวกเด็กๆเนี่ย อย่ามาที่นี่นะทุกคน ไม่ก็ย้ายมันเนี่ยไปที่ไกลๆกว่านี้
น้ำน้ำลึกไปเบ๊ะเขาถ่ายคลิปอยู่ ไม่ใช่เรา
นัวโดน
ไม่มาให้ถึงตรงนั้น
นี่นะ สมิงก็อยู่ในนี้ทุกคน ไม่หนีไปไหนเลยอะ เดี๋ยวผมถ่ายเสร็จเนี่ยผมจะเตือนน้องๆนะว่าอย่ามาที่นี่อีกนะทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยน้องสองคนนั้นเนี่ยก็โดนจับนะทุกคน ดีนะที่ผมเนี่ยมาเจอพอดีนะไม่งั้นเนี่ยได้เป็นอาหารแน่ น้องก็เล่นน้ำมันใหญ่เลย
อะไร
เดี๋ยวขึ้นมาดูด้านบนดีกว่า นี่นะ มึงจะเอาเมีย เหมือนเขาจะหิวอีกแล้วนะทุกคน แต่ว่าเขาอาจจะหิวพวกเนื้อสดๆก็ได้ ก็เดี๋ยวลงไปเนี่ยอาจจะเอาข้าวขึ้นมาให้เขาดู ผมว่านะสมิงเนี่ยที่มันจับเด็กเนี่ยมันจะกินนะทุกคน เพราะว่ามันคงจะหิวนะ พวกน้องเขาก็เล่นน้ำกันใหญ่เลยนะ ก็ยังไม่รู้ถึงความอันตรายทุกคน เดี๋ยวต้องเตือนน้องๆเขา สองคนเมื่อกี้ก็มาเล่นน้ำนะ แต่โดนสมิงเนี่ยหลอกล่อนะโดน
พี่ก้าวตัวหนักตัวหนัก
ไม่ต้องกลัว ไม่ลึกตื้นๆ แต่ตรงนี้น้ำอุ่นแต่ตรงนู้นน้ำเย็น นะ
เดี๋ยวผมเนี่ยจะตั้งกล้องทิ้งไว้นะทุกคน ว่าดูอาการมันเนี่ยมันจะเรียกเด็กขึ้นมาอีกไหม มันจะทำเหมือน วันนี้ไหมทุกคนที่มันเนี่ยเรียกเด็กเนี่ยขึ้นมาหามันนะ ไม่รู้ว่ามันใช้วิธีการยังไงนะ เดี๋ยวแอบตั้งกล้องไว้ด้านบนนะครับ หายไว้ นั่นแหละ เดี๋ยวเขาเว้ย เหมือนเขาจะหิวนะ ดีนะที่ผมขึ้นมาก่อนนะทุกคนไม่งั้นเนี่ยเด็กๆพวกนั้นเนี่ยอาจจะเป็นอาหารของมันก็ได้ เหมือนจะเสียงคนยิงปืนนะทุกคน พวกน้องๆเนี่ยวิ่งหนีกันหมดเลยครับ ได้ยินเสียงยิงปืนนะ พวกเด็กๆเนี่ยวิ่งหนีกันไปหมดเลย เมื่อกี้เสียงปืนดังมาก จากด้านบนนู่นเลยนะ ไม่รู้ว่าใครยิงปืนนะทุกคน น่าจะเป็นพวกนายพรานนะ เฮ้ยมันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะปาใส่ผม เด็กเนี่ยวิ่งหนีขึ้นไปหมดเลยได้ยินเสียงปืนอะ ดีนะพวกเด็กๆพวกนั้นยังไม่เจอสมิงตอนนี้ อีกแล้วทุกคน เฮ้ย ใครยิงปืนวะ โคตรดังเลยอะ เด็กเนี่ยลงมาอีกนะลงมาเอาเสื้อกันนะทุกคน เหมือนว่าเด็กๆเนี่ยหนีปืนเนี่ยลืมเอาพวกเสื้อผ้าไปเลยนะ ครับเด็กๆ
ตัวหมาว่าจะไม่ยอมเห็น
เหมือนเด็กจะวิ่งกลับไปอีกแล้วนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอตัว เดินทางกลับก่อนดีกว่าเพราะว่าน้องต้นกล้าเนี่ยนอนหลับอยู่ที่บ้านคนเดียวนะ เดี๋ยวจะรีบกลับไปดูน้องต้นกล้าก่อนทุกคน เดี๋ยวคืนนี้นะผมอาจจะไปตั้งแคมป์กับน้องต้นกล้าเดี๋ยวรอชมกันเลยทุกคน โอเคทุกคน คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ผมด้วย เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยจะมาเอาข้าวอะไรไหมมันอีกรอบหนึ่งนะทุกคน เจอกันคลิปวิดีโอหน้า